คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดัง ก็จะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆ อีกตามเคยเช่นเดิมครับอะไรแรกของคลิปนี้ก็จะเป็นของอินทรเทวนคร งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เด่นบน 5 8 2 4 5 8 2 4 งวดที่ผ่านมาอินทรเทวนครก็ให้ถูกให้ 2 5 7 8 ผลการออกสลากกินแบ่งงวดที่ผ่านมาออก 972 อินทรเทวนครให้ถูก 2 ใน 3 ของท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยส.เมืองชัยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ครับส.เมืองชัยให้เด่นบนครับเด่นบนให้ 2 รอง 1 2 ตัวก็มี 2 3 2 4 2 5 1 3 1 4 1 5 ส.เมืองชัยส.เมืองชัย ครับตามมาด้วยเด่นล่างชุดพิเศษส.เมืองชัยให้ 72 กับ 75 ครับเด่นล่างชุดพิเศษส.เมืองชัย 72 75 ตามมาด้วยครับตามมาด้วยผีเสื้อเทวดาให้โชคงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นางฟ้าจำแลงนางฟ้าจำแลงให้ 2 4 8 6 3 1 1 9 5 1 ผีเสื้อเทวดาให้โชค ครับมาตรงนี้ก็เป็นท้ายคลิปของรวมเลขเด็ดอาจารย์ดัง สรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ครับรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็สรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่โต๊ด 74 24 31 41 51 ชุดเต็งโต๊ด 274 924 931 ครับตัวเลขที่ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ